ไม่อยากเจ็บปวดหรือว่าอกหัก อย่าไปหลงรักคนมีแฟนค่ะ เช็คให้ดีๆก่อน เช็คให้ดีๆก่อนว่าเขามีแฟนหรือว่ามีครอบครัวหรือยัง เอาจริงๆนะ หนูไม่อยากให้ทุกคนการมาเริ่มต้นใหม่บ่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยดี เออ แต่ว่าความรู้สึกเราเหมือนกันกว่าเราจะกู้คืนมาได้ บางคนนี่คือถลำลึกลงไปแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าพี่มีแฟนพี่ก๊อฟหนูไม่รู้ว่าพี่ก๊อฟมีแฟนอยู่แล้วค่ะ
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
ขอบคุณครับที่ไม่รู้
สิ่งสำคัญคือคนมีแฟนก็อย่านะคะ
ใช่ฮะ พี่เอครับผม
ไอ้พวกที่มีเมียอยู่แล้วน่ะ
เออ
ตัวเมียจะไหนบอกวิธีผมนะบอก
บางละคนกับมากมากมากผัวเขาได้เลย
เออ
แต่ว่าเป็นจังไหนได้เลย
ผัวเขา
เออผัวเขากับมากหลาย
ผัว ผัวเขาไม่กันรอเนาะ
เออ อายแล้วละคนก็จะกับมักเมียเขาคือกันเนาะ
โอ้ธรรมดาเนาะ
มันหามกันบ่ได้ในความมักเนาะ
มักเมียไผกับบ่ว่าดอกแต่ว่าอย่ามามักเมียข่อยกับพ่อ
ไอ้มันดีอยู่เลย
คันเขาบ่เอาข่อยนี่บ่มีผู้เอาเลยนี่
ว่า
ท่านเจ้าว่าเอาข่อยจักผู้ใดสิมาเอาได้นี่
โอ้มาจากสองคนก็เลยเอากัน
เออพวกข่อยมุดน้ำมาพอกันไง
เออให้มันจบจบซะ
เออ
ก็เลยเอากันก่อน
ให้มันจบจบ
เออไปทำอีท่าไหนถึงมีลูก
เอาจังสิอาจารย์ ข่อยอยากร้องเพลงผู้ชายคนแรกแต่ว่าเอาเอาเครื่องนึงเลยบ่บ่ต้องเรียนเนี่ยมันจบแหมเห็นอายทหารมาเนี่ย
เครื่องเพลงพ่อพอทหารขอมา
ต้องห่างกันไกลหมดทางดวงใจน้องอยู่กับอาย เอาแค่ไหนก็บ่มีใคร ได้ใจน้อง แต่วันที่จากลา ฝากแต่ความทรงใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก จะมองให้ผู้ใด